Ecoair เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณและคนที่คุณรัก คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหม รถแอร์ไม่เย็น กินน้ำมัน แล้วคุณเคยรู้ไหม ปัญหาเหล่านี้เกิดจากอะไร
นะทุกวันนี้บ้านเราอากาศร้อนๆอย่างนี้รถไม่มีแอร์นี่แทบจะขับไม่ได้เลยทุกวันนี้
อืมจริงอ่ะ
หรือว่ามีแอร์แต่ว่าใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ
ครับผม
สาเหตุที่เจอกันหลักๆก็คือที่เราเจอกันบ่อยๆทุกคนต้องเจออยู่แล้วคือแอร์ไม่เย็น
ครับ
มันจะมาจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ
อืมหลักๆเลยน่าจะเป็นอากาศบ้านเราสภาพอากาศบ้านเราคือร้อนแล้วมันมีฝุ่นเยอะ
อ่ะอากาศร้อน มีคนเขาบอกว่าบางที เรื่องเกี่ยวกับแอร์มันเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดน้ำมันน้ำมันเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมกับ
อ๋อมีส่วนครับมีส่วนครับเราเรามองอย่างเงี้ยแอร์แอร์บ้านเนี่ยเวลามันตันหรือสกปรก
ระบบแอร์ นะฮะ
มันกินในกินไฟในอัตราที่ผิดปกติถูกไหมฮะ
รถยนต์ก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับรถยนต์ครับ
ในขณะที่ คอมเพรสเซอร์ทำงานก็เป็น load ของเครื่องยนต์
ถูกต้องครับ
เป็นภาระเครื่องยนต์ทำให้กินน้ำมันมากขึ้นอีก
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋อในลักษณะเดียวกันนี่เอง
ใช่ครับ
นะถึงเรื่อง
ครับผม
ต้องมีการดูแลทำความสะอาดกันบ้าง
ครับผม
ทีนี้พูดถึงเรื่องของขั้นตอนการ การล้างเนี่ย
ครับ
มันยุ่งยากแค่ไหนผมเคยได้ยินว่ามันจะมีการล้างทั้งแบบ ต้องถอดออกมาเขาเรียกอะไรนะถอดตู้
อ่าครับ ถอดตู้แอร์
หรือโหรื้อเละเทะเลยผมเคยเคยเคยไปทำรถตัวเองเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
ตกใจเลยว่าล้างแอร์ทำไมต้องถอดเยอะขนาดนี้
ก็ คือปัจจุบันเนี่ย ผู้ประกอบรถยนต์เองเนี่ยออกแบบรถยนต์มาเนี่ยเวลาล้างตู้แอร์เนี่ย
ครับ
จะทำเหมือนกับพวกรถยุโรปละคือต้องยกคอนโซลออกหมดเลย
อืม อืม
ซึ่งจะเสียเวลาค่อนข้างจะเยอะมากบางรุ่นใช้เวลาเป็นวันนะครับในการในการดูแลตรงนี้
อืม ครับแล้วทีนี้ตัวนี้มันก็เลยเข้ามาตอบโจทย์เราใช่ไหมเครื่องล้างตู้แอร์ก็ที่นี่เห็นบอกว่าเป็นการการล้างตู้แอร์รถยนต์อัตโนมัติแบบที่ไม่ต้องถอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วประสิทธิภาพมันจะได้เท่าเท่า
จริงๆมันเทียบเคียงกับการถอดล้างนะครับเทียบเคียงกันเลย
คือไม่ได้หนีกันเลยประสิทธิภาพเหมือนกัน
ไม่ได้หนีกันเลยครับผมถูกต้องครับ
อืม
ก็คือการล้างลักษณะของของเครื่องตัวนี้เนี่ย product ของ Ecoair เนี่ยเราจะมีระบบน้ำร้อนด้วยระบบ vacuum ด้วย
ครับ
นะเราใช้น้ำยาเป็นตัวช่วยในการฆ่าเชื้อโรคกระดับกลิ่นและย่อยสลายพวกคราบเมือกคราบวุ้นคราบฝุ่นต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นน้ำร้อนจะมีจุดเด่นในเรื่องของอการดับกลิ่นอับชื้นในเบื้องต้นอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
นะครับส่วน vacuum ดูดเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของสิ่งสกปรกต่างๆที่มันออกมาจากตู้แอร์ก็จะถูกดูดเข้ามาเก็บในเครื่องแล้วก็ถ่ายออกอัตโนมัติ
อืม
ครับผม
อ๋อ
เพียงเท่านี้ก็ช่วยให้แอร์รถยนต์ของคุณเย็นฉ่ำ สร้างความสดชื่นขณะใช้รถ Ecoair เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณและคนที่คุณรัก